สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะมารีวิวกล้อง Panasonic Lumix S เก้า นะครับเป็นกล้อง Mirrorless ตัวล่าสุดที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับในการถ่ายคอนเทนต์นะครับหลายคนจะรู้นะครับว่าช่องผมเนี่ยถ่ายคอนเทนต์คนเดียวเป็นหลักนะครับแล้วก็มีภรรยาในการช่วยถืออุปกรณ์นะครับระหว่างที่ผมทำคอนเทนต์สอนในช่อง หรือว่าจะเป็นการรีวิวก็ตามนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะเห็นผมนะครับใช้กล้อง Mirrorless Full Frame อยู่ หนึ่ง ตัวหลักๆนะครับก็คือ Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นกล้อง Mirrorless Full Frame ตัวใหญ่นะครับแล้วก่อนหน้านี้จะมีกล้องขนาดเล็กที่ผมใช้ในคอนเทนต์ด้วยนะครับก็จะมีอย่างเช่น ดี เจ ไอ Osmo Action ห้า Pro นะครับเป็นกล้อง Action เนาะในการถ่าย Footage Insert นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม นะครับจะเป็นกล้องเล็กๆที่ใช้ในการถ่ายวิดีโอคอนเทนต์นะครับที่เป็น Insert ทั้งหลายเหมือนกันนะครับแต่เหตุผลที่มีการเพิ่มกล้องอีกหนึ่งตัวคือ Panasonic Lumix เอส เก้า เนี่ยมีหลายประเด็นด้วยกันนะครับซึ่งผมจะแนะนำในคอนเทนต์นี้นะครับแล้วก็จะอธิบายให้คนที่เป็นครีเอเตอร์ได้เข้าใจด้วยว่ากล้องตัวนี้มันจะเหมาะสมกับงานคุณหรือเปล่านะครับผมจะเอา workflow ของผมและการใช้งานจริงมาเป็นเนื้อหาในการรีวิวคอนเทนต์กล้องตัวนี้นะครับหวังว่าจะช่วยให้คนที่กำลังทำคอนเทนต์อยู่หรือมีแผนในการเพิ่มกล้องเนี่ยหรือกำลังเลือกดูกล้องตัวนี้จะได้มั่นใจมากขึ้นและหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับเหตุผลแรกเลยก็คือเรื่องของหน้าตาตัวกล้องนะครับบอดี้กล้องของ Panasonic Lumix เอส เก้า เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาที่มันดูแบบเป็นมิตรนะครับดู casual กว่าดูไม่จริงจังนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้กล้อง Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู เนี่ยมันก็เป็นบอดี้กล้องที่ดีมากๆนะครับเพียงแต่ว่า location ที่เราไปถ่ายงานน่ะหรือว่าทำคอนเทนต์นะครับมันไม่ใช่ในสตูดิโอของเราทั้งหมดนะครับดังนั้นหน้าตาเนี่ยมันจะเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสถ่ายวิดีโอที่นั่นได้หรือไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผมใช้ เอส ไฟว์ ทู อ่ะเซตเต็มไปถ่ายวิดีโอบ่อยๆนะครับถ้าใน location ที่มันซีเรียสมากๆครับอย่างเป็นเขตอุทยานหรือว่าอาจจะเป็นสวนบางที่ที่เขาแบบไม่ได้อนุญาตให้กล้องขนาดใหญ่เข้าไปได้อะมันก็จะมีประเด็นนะครับคือมันอาจจะต้องขอเป็นเรื่องเป็นราวนะครับหรือบางที่ไม่ให้ถ่ายเลยนะวิธีแก้ผมก็ต้องพกพวกกล้อง Pocket สาม หรือ Action ห้า Pro ไปนะครับแต่ว่าเรื่องของคุณภาพหรืออะไรพวกนี้มันก็อาจจะยังสู้กล้อง Mirrorless Full Frame แบบนี้ไม่ได้นะครับดังนั้นหน้าตาของ Panasonic Lumix เอส เก้า เนี่ยก็เลยเป็นข้อได้เปรียบนะครับเวลาที่ผมเนี่ยใช้งานนะครับมันดูเป็นมิตรกว่ามันดูเรียบง่ายกว่าเข้าไปใน location ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างโอเคกว่ามากครับแล้วก็เวลาที่ประกบเลนส์เข้าไปนะครับตัว body ใส่เลนส์เนี่ยขนาดมันก็ยังถือว่าไม่ได้ใหญ่นะครับเอาจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ที่จะซื้อกล้อง เอส เก้า มาเนี่ยผมเล็งตัวกล้อง Canon อี โอ เอส อาร์ ห้าสิบ วี ไว้นะครับกับ Canon อี โอ เอส วี วัน นะครับไว้แต่ว่าเนื่องด้วยของอ่าราคานะครับอ่ามันมีความใกล้เคียงกันค่อนข้างเยอะตัวนั้นเนี่ยเป็น เอ พี เอส ซี แบบพกพาได้ใช่ไหมครับไซส์ก็จะใกล้ๆกันแต่ว่าพอผมมาดู Panasonic Lumix เอส เก้า เนี่ยในภาพรวมเนี่ยตัวเนี้ยมีคะแนนที่เป็นแต้มต่อค่อนข้างเยอะกว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายในขั้นตอนถัดไปนะแต่พูดถึงว่าหน้าตา body ของความ casual แล้วเนี่ยติดเลนส์แล้วเนี่ยนี่คือกล้อง Mirrorless Full Frame ใช้ในการทำงานแบบจริงจังเลยนะครับ body แค่นี้เองแล้วมันดูเป็นมิตรมากยิ่งคุณเลือกพวกสีเขียวหรือสีอะไรที่มันเข้าถึงง่ายกล้องตัวนี้มันดูแบบดูมันไม่จริงจังอะดูเป็นกล้องของคนท่องเที่ยวจริงๆนะครับผมก็เลยเลือกมาประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับการออกแบบครับเหตุผลที่สองนะครับที่เลือก เอส เก้า เลยก็คือเป็นเรื่องของคุณภาพไฟล์วิดีโอนะครับต้องบอกก่อนนะกล้องในตลาดตอนนี้มันมีคุณภาพไฟล์วิดีโอสูงมากๆสูงอยู่เยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงของราคา เอส เก้า เนี่ยเปิดราคามาตอนนี้มันจะอยู่ราวๆที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่นเก้าพัน อันนี้ราคาลดแล้วนะจากราคาเต็มนะครับลดลงมาแล้วเป็นลดแบบลดช่วงปกติของหน้าร้านนะครับจะอยู่ประมาณนี้ สี่เจ็ดสี่เก้า แต่ช่วงโปรเนี่ยวันที่ผมทำคอนเทนต์เนี่ยผมเห็นราคามันลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ซึ่งนี่คือกล้อง Full Frame เลยนะแล้ว body เป็นแบบนี้เนาะในข้อที่หนึ่งที่พูดไปนะครับแต่ไฟล์วิดีโอที่ได้เนี่ยเขาสามารถถ่าย Open Gate ได้ หก เค สามสิบ เฟรม บนกล้อง Full Frame ราคาเนี้ยคือมันโหดมากนะครับแล้วก็มีเรื่องของ โฟร์ เค ที่ หกสิบ เฟรมแบบ crop นะครับแล้วก็ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมแบบไม่ crop ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าในราคาเท่านี้และคุณภาพวิดีโอแบบนี้ผมคิดว่ามันคุ้มราคานะครับมันคุ้มราคามากยิ่งถ้าคุณผ่อนยาวๆเลยอะนะครับมันก็เหมือนกับการเช่าซื้อเลยนะครับซึ่งตัว body มันคุ้มมากในราคานี้พอพูดถึงเรื่อง Quality Video เนี่ยปกติแล้วผมจะถ่ายที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมแบบไม่ crop เป็นหลักนะครับแล้วก็ถ่ายเป็น สี่สองสอง สิบ บิตแบบ long กรอบนะครับในการเอามาเกรดสี คุณเชื่อไหมคุณภาพวิดีโอแบบนี้มันพอแล้วกับงาน YouTube ครับคุณจะไปรับงานลูกค้านะงานซีเรียสคือมันถือว่าสุดระดับหนึ่งเลยนะครับยิ่งเทียบราคาด้วยยิ่งสุดนะครับสเปควิดีโอเนี่ยมันก็เท่าๆกับ Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยแต่ body มันเล็กกว่ามันเลยทำให้ผมเนี่ยอยากใช้กล้องตัวนี้มากเพราะคุณภาพไฟล์และการเกรดสีวิดีโอผมใช้กับ DaVinci Resolve ถ่ายเป็น VLOG นะครับสิบ บิตใช่ไหมแล้วเอามาเกรดสีทำแบบโอ้ทำเต็มที่เลยนะครับเพื่อให้มันได้สีแบบที่ต้องการเนี่ยถือว่ามันจบในการทำงานคือไว้ใจได้นะครับเรื่องคุณภาพถ้าผมใช้พวก Pocket สาม หรือ Action ห้า Pro เนี่ยคุณภาพวิดีโอมันยังไม่ขนาดนี้นะเพราะเซ็นเซอร์มันเล็กกว่าแต่นี่คือเซ็นเซอร์ Full Frame นะครับแล้วก็เกรดได้เต็มเหนียวมันเลยทำให้ผมเนี่ยมั่นใจในการทำคอนเทนต์รีวิวอยากได้ bokeh ลายฉากหลังเพราะเป็นกล้อง Full Frame ด้วยใช่ไหมแล้วเกรดสีสวยๆเนี่ยตัวนี้มันจบนะครับวิดีโอที่คุณเห็นช่วงหลังที่ผมใช้กล้องใหญ่ในการถ่ายจะเป็น เอส เก้า ทั้งหมดในการถ่ายนั่นเองครับเหตุผลข้อที่สามของกล้องพานาเนี่ยเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้คือเรื่องของระบบกันสั่นที่มันดีมากมันดีมากถึงขนาดว่าคุณถือด้วยมือข้างเดียวอะกันสั่นมันก็ยังนิ่งนะครับการสั่นของ Panasonic Lumix เอส เก้า เนี่ยมันจะมีหลายระดับนะครับแต่ผมขอพูดถึงระดับที่มันสูงที่สุดเลยอะคือการสั่นที่เป็นแบบการ boost แล้วก็เปิดเป็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับของเขานะมันจะ crop เข้ามาหน่อยนะครับแต่ข้อดีคือมันนิ่งมากมันนิ่งแบบคุณถือด้วยมือเดียวได้อะแล้วเวลาที่ผมไปถ่ายวิดีโออะผมจะไม่ทำท่าทางแบบ professional ที่แบบถืออย่างเงี้ยแล้วทำท่าเท่ๆนึกออกปะมันทำอย่างเงี้ยมันจะดูจริงจังไปแล้วเวลาไปถ่ายในบาง location อ่ะมันจะทำลายบรรยากาศซึ่งผมเชื่อว่าคนทำคอนเทนต์อ่ะมันไม่อยากทำให้แบบบรรยากาศตรงนั้นรู้สึกอึดอัดนะครับ ผมจะถือแบบถือด้วยท่านี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอบางครั้งเนี่ยผมถ่ายรีวิวจริงจังแหละ แต่ผมถือแบบถือเหมือนคนทั่วไปอะนึกออกปะเพื่อให้มันแบบมันดูเรียบง่ายที่สุดนะครับ แต่กล้อง เอส เก้า เนี่ยพอเปิดกันสั่นแบบเต็มเหนียวเลยนะ มันสามารถที่ยังพอจะเดินได้แบบเดินได้แบบ footage ไม่เวียนหัว ไปถามใครก็ได้ที่ใช้กล้องพานา สิ่งที่ดีที่สุดในกล้อง Panasonic คือระบบกันสั่นที่ดีมากนะครับ แล้วผมใช้งานกับเลนส์หลายช่วงได้แบบ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ห้าสิบ ใช้ได้หมดเลยนะครับ กันสั่นมันนิ่งมาก และมันไว้ใจได้ และที่เจ๋งคือช่องผมเนี่ย เวลาที่ผมสอนนะครับ หรือเวลาที่ผมรีวิวอ่ะ ผมจะเป็นคนที่อยู่หน้ากล้อง ดังนั้นคนที่ถือกล้องให้ผมอ่ะคือภรรยาที่ไม่ได้เก่งในการถ่ายวิดีโอนะครับ กันสั่นมันสามารถที่จะนิ่งได้ แม้ว่าคนคนนั้นจะไม่ใช่ professional นี่คือข้อดีของกล้องพานาเลยนะครับ และถ้าเทียบกับ สอง เหตุผลที่กล่าวไปก่อนหน้านี้รวมกับเหตุผลนี้มันเลยทำให้ Panasonic Lumix เอส เก้า อ่ะมันเป็นกล้องที่ทรงพลังมากๆ ในราคาที่เข้าถึงง่าย คุณภาพไฟล์วิดีโอดี และกันสั่นดีมากๆด้วยครับ ผมคิดว่าในช่วงนี้ยังหากล้องที่เทียบกับพานาได้ยากถ้าเป็นกล้อง Full Frame นะในเรื่องของการสั่นครับ การสั่นพานาดีจริง เหตุผลข้อที่ สี่ เลยคือเรื่องของ Real Time แอล ยู ที นะครับในกล้อง Panasonic Lumix เอส เก้า นะครับ เอส ไฟว์ ทู ก็มีนะ แต่พูดถึง เอส เก้า เพราะว่า body มันเล็กไงนะครับ Real Time แอล ยู ที เนี่ยจะเป็นความสามารถในการที่จะเอาไฟล์ แอล ยู ที นะครับหรือไฟล์ที่เราเกรดในโปรแกรมทำสีอะแล้วเรา Export ออกมานะครับเป็นไฟล์ แอล ยู ที แล้วใส่เข้าไปในกล้อง Panasonic Lumix เอส เก้า แล้วเวลาที่เราถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งอ่ะเราให้มันจบในกล้องสีนั้นก็ได้นะครับหรือจะถ่ายเป็น VLOG แล้วเราไปเปิดเป็น Assist ในการแสดงผลให้ได้สีเหมือนกับการ grading แต่ตัวไฟล์ของเราเนี่ยยังได้เป็นไฟล์ VLOG อยู่นะครับผมจะบอกว่าเหตุผลข้อดีของ Real Time แอล ยู ที คืออะไรนะครับตอนแรกฟีเจอร์นี้ผมไม่ได้สนใจนะเพราะว่าผมถ่ายรูปหรือวิดีโออ่ะอย่างรูปผมถ่ายเป็นไฟล์ RAW อยู่แล้วนะครับแล้ววิดีโอผมถ่ายเป็น VLOG อยู่แล้ว ผมต้องเอาไปเกรดในขั้นตอนการตัดต่ออยู่ดีนะครับแต่มันมีประเด็นตรงนี้ครับเวลาที่เราอยากเห็นสีจริงจากหลังจออย่างเช่นแบบผมไปถ่ายวิดีโอมาผมจะเกลียดสีเขียวของใบไม้ที่มันติดสีเหลืองมากๆผมพูดหลายคลิปแล้วแล้วมันแบบทำให้ผมเวลาถ่ายหน้างานผมนึกไม่ออกว่าผมจะเกรดออกมายังไงหรือวางเฟรมยังไงนึกออกปะบางทีเรายังชอบ shadow แบบนี้หรือว่าอ่าชอบสีผิวของนางแบบแบบนี้แต่สีจริงมันไม่เห็นน่ะนะครับคือมันอาจจะมีแบบโปรไฟล์ให้เลือกอะแต่มันไม่ได้สีแบบที่เราเกรดวิธีแก้เลยคือผมเอาสีที่ผมทำตรงนั้นโยนเข้ามาในกล้องแล้วเปิดดูหลังจอผมจะเห็นสีเขียวแบบที่ผมชอบผมจะเห็นสีผิวแบบที่ผมชอบแล้วเวลาที่ผมถ่ายวิดีโอหรือทำคลิปให้มันได้ feeling แบบตอนที่ตัดแล้วอะความรู้สึกตรงนั้นอะมันจะอยู่ที่หน้างานด้วยนะครับเวลาที่ดูหลังจอเนี่ยพอสีมันสวยความมั่นใจเราเยอะขึ้นการวางเฟรมเราดีขึ้นความคิดทุกอย่างเรารู้สึกว่ามันอยู่ในการควบคุมของเราการใช้ Real Time แอล ยู ที ก็ดีสำหรับผมตรงนี้นะครับบางคนอาจจะอยากจบหลังกล้องเลยก็เลือกเป็น Real Time แอล ยู ที เลยก็ได้แต่ของผมเนี่ยจะถ่ายเป็น VLOG แต่เลือกเป็น Assist ที่เป็นสีที่ผมเตรียมมาผมก็มักจะเลือกสีที่เป็นเหมือนฟูจิสีแบบโทนฟิล์มอะนะครับใส่ไว้ในกล้อง เอส เก้า ได้นะครับเมืองนอกก็มีการพูดถึงว่าเอาสีสไตล์ฟูจิฟิล์มมาใส่กล้อง เอส เก้า แล้วถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอได้เหมือนกันมันเลยทำให้กล้องตัวนี้เป็นที่นิยมมากๆลองไป search ดูก็ได้ครับผมคิดว่าถ้าคุณลองใช้ดูฟีเจอร์นี้นะกล้องตัวนี้จะได้โทนสีทุกแบบที่คุณต้องการขอแค่คุณไปเตรียมสีให้เรียบร้อยในขั้นตอนตัดต่อ Export มาแล้วโหลดเข้ากล้องที่เหลือคือจบเลยครับ กล้องตัวนี้จะไปกับคุณได้ทุกที่ครับ เหตุผลที่ ห้า เลยนะครับ คือ Panasonic เนี่ยมีเลนส์ให้เลือกเยอะนะครับ เขาเป็น L mount แต่เลนส์ที่ผลิตให้ Panasonic หรือว่าเลนส์ที่ผลิตแล้วสามารถใช้ได้กับกล้อง Panasonic เนี่ยมีหลายค่ายหลักๆในไทยเราอะที่เป็นแบรนด์เลยนะ ก็จะมีแบรนด์ Lumix ของ Panasonic เองใช่ไหมครับ แล้วก็ Sigma ที่ผมรีวิวอยู่บ่อยๆก็จะใช้กับกล้อง Pana แล้วก็กล้องของอ่า Sigma เองเนาะแต่ที่มันเจ๋งเลยคือ L mount ที่ใช้ได้กับกล้อง Panasonic Lumix เอส เก้า เนี่ยยังมี third party อื่นอีกเพียบ ยกตัวอย่างเช่นอ่าเลนส์จีนของ Meike เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ คุณสามารถที่จะเลือกเลนส์หลาย ๆ ค่ายมาใช้ได้กับกล้อง Panasonic นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องอึดอัด ผมเคยไปยืนแนะนำเลนส์ให้ลูกค้าเนี่ย ประเด็นของทางเลือกเลนส์เนี่ยเป็นปัญหาที่น่าปวดหัว เพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยทำกล้องออกมา มีเลนส์ให้ใช้จริง แต่เลนส์ค่ายราคาค่อนข้างสูง ตัวเลือกน้อยนะครับทำให้ครีเอเตอร์ถูกจำกัดกับการผลิตคอนเทนต์ด้วยตัวกล้องไม่พอยังมีตัวเลนส์ด้วยมันเหนื่อยนะครับการซื้อกล้องที่มีเลนส์ให้เลือกเยอะนะครับมันทำให้ครีเอเตอร์มีทางเลือกในการที่จะพัฒนาตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องจ่ายเยอะเกินไปในตอนเริ่มต้นนะครับดังนั้นเนี่ยข้อดีในเรื่องของเลนส์ Panasonic Lumix เอส เก้า เป็นข้อดีมากๆ คุณจะเลือก Pana ก็ได้เลือก Sigma ก็ได้เลือก Third Party อื่นก็ได้ มีให้เลือกเยอะ และมีหลายราคาให้คุณเลือกครับ แล้วก็ข้อดีอย่างที่ หก คือเรื่องของคุณภาพไฟล์ภาพนิ่งยังดีมากๆอยู่นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของ Panasonic Lumix เอส เก้า เนี่ยจะมาพร้อมเซ็นเซอร์ Full Frame ความละเอียด ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซล ผมใช้กล้องตัวนี้ถ่ายรูปน้อยมากๆครับ ส่วนใหญ่จะใช้ถ่ายภาพปกของตัวสินค้าเวลาจะทำรีวิวนะครับ ใช้แค่นั้นเลยนะ ไม่ค่อยได้ใช้ถ่ายจริงจัง เพราะว่ากล้องที่เป็น L mount ของผมเนี่ยผมมีอยู่ สาม ตัว หนึ่ง Sigma บี เอฟ สอง Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู สาม คือ Panasonic Lumix เอส เก้า นะครับ พวกนี้จะใช้สลับสลับกัน แต่ส่วนใหญ่ เอส เก้า จะรับหน้าที่วิดีโอนะครับในการถ่าย insert เป็นหลักนะครับ หรือบางทีถ่ายแบบนั่งพูดก็ได้ ถ้ามันแบบไม่ได้ถ่ายนานเกินไปนะครับแล้วก็เรื่องของภาพนิ่งเนี่ยก็จะมีสลับกัน แต่บางครั้งมันรีบๆอ่ะอยากใช้กล้องเดียวถ่ายภาพนิ่งด้วยวิดีโอด้วย ตรงนี้จบนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงๆ ผมใช้ในการทำงานดูจากรูปปกที่ผมใช้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณภาพก็เหลือๆนะครับ ผมคิดว่านี่เป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีสำหรับครีเอเตอร์เป็นกล้องไฮบริดจริงๆ ในขนาดที่มันเล็กภาพนิ่งได้วิดีโอก็ดีมากๆครับ และแม้ว่าผมจะชมข้อดีไปเยอะนะครับ แต่มันจะมีข้อที่เราเองต้องปรับตัวเข้ากับกล้องด้วย เนื่องจากกล้องตัวนี้มันมีขนาดที่เล็ก ดังนั้นมันมีบางความสามารถที่ถูกลดทอนออกไปนะครับ จนทำให้เราต้องปรับตัวเข้าหาเขาด้วยครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ กล้องตัวนี้ไม่มีช่องต่อหูฟังครับ ใครที่ชินกับการที่ต่อกล้องต่อไมค์แยกนะครับ แล้วจะต้องต่อหูฟังในการมอนิเตอร์เสียง กล้องตัวนี้จะไม่มีนะครับ ถ้าคุณจะต่อหูฟัง คุณจะต้องใช้ตัว receiver ที่มันมีพอร์ตต่อหูฟังนะครับ หรือจะต้องเป็นตัว receiver ที่มันมาพร้อมกับหูฟังไร้สายนะครับ คุณถึงจะสามารถมอนิเตอร์เสียงจากหน้างานได้ หรือจะต้องเป็นคนที่หมั่นดูตัว gain เสียงที่หลังจอบ่อยๆนะครับว่าเสียงมันเข้าดีไหมปกติหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าบันทึกเสียงไปด้วยมอนิเตอร์เสียงไปด้วยจะไม่ค่อยสะดวกเนื่องจากไม่มีพอร์ตต่อหูฟังนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นครีเอเตอร์สายลุยนะครับสำหรับบางท่านและชำนาญอยู่แล้วประเด็นนี้อาจจะไม่ได้หนักหนามากแต่ครีเอเตอร์มือใหม่มีปรับตัวแน่นอนครับประเด็นที่สองนะครับการถ่ายกลางแจ้ง ในประเทศไทยช่วงร้อนจัดๆมีโอกาสที่กล้องจะร้อนนะครับจนต้องพักนะครับคือกล้องที่ถ่ายกลางแจ้งของผมเนี่ยจะเป็นกล้อง Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู ผมจะพกไปตลอดนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้มันไม่เคย heat ใส่ผมเลยมันแบบมันทนมากนะครับแต่ว่าพอใช้ S เก้า ในการถ่ายเนี่ยก่อนหน้านี้เฟิร์มแวร์มาช่วงแรกๆมันจะถ่ายได้ สิบห้า นาที แต่หลังจากนั้นคนก็เรียกร้องให้มีการปลดล็อกนะครับเขาก็ปลดล็อกให้ แต่อย่าลืมว่า body มันไซส์แค่นี้นะครับผมเคยไปถ่ายกลางแจ้งที่หนึ่งประมาณช่วงบ่ายโมงแล้วแดดแรงแรงจัดๆเลยนะครับมันถ่ายได้ประมาณสัก ยี่สิบ นาที กล้องมันขึ้นตัวอุณหภูมิว่ามันร้อนมากนะครับให้เราทำการพักกล้อง อันนี้คือปกติเลยนะถ้าคุณใช้กล้อง body size เนี้ยแล้วถ่าย โฟร์ เค เนี่ยหนักๆนะครับเปอร์เซ็นต์ที่มันจะร้อนเร็วมันจะมีสูง ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะต้องถ่าย A-roll ถ่ายสัมภาษณ์ถ่ายคลิปนานๆแล้วกลางแจ้งผมอยากจะให้คุณประเมินว่าสถานการณ์นี้มีบ่อยไหมถ้ามันบ่อยผมอยากให้เป็นกล้องตัวอื่นที่มันทนกว่านี้แต่ถ้าแบบถ่ายแล้วหยุดถ่ายแล้วหยุดทั้งวันกล้องตัวนี้ถ่ายได้เพราะผมใช้แบบนั้นอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดถ่าย long shot ถ่ายนานๆถ่ายแช่ไลฟ์สองชั่วโมงมีถึงอะไรเงี้ยไม่แนะนำเพราะว่ากล้องตัวนี้มันเหมาะเป็นกล้องสองหรือกล้องที่แบบถ่ายเรื่อยๆมากกว่าที่จะเป็นกล้องหลักในการใช้แบบสมบุกสมบันดังนั้นเรื่องความร้อนเป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันครับสามคือเรื่องช่องใส่เมมมีช่องเดียวครับถ้าเกิดใครชินกับการใช้กล้องโปรมามันจะมีช่องเสียบเมมหรือใส่เมมอ่ะอยู่สองช่องด้วยกันใช่ไหมมันก็สามารถที่จะแบบทำงานต่อเนื่องเยอะๆได้เวลาที่แบบไปถ่ายทั้งวันแล้วแบบไม่อยากเปลี่ยนเมมเลยอ่ะอยากยัดเข้าไปทีเดียวแล้วรองรับได้ทั้งหมดนะครับอันเนี้ยก็จะมีประเด็นหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบสลับเมมบ่อยๆนะครับเพราะมันมาช่องเดียวดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ลองวางแผนดูแต่อย่างผมเนี่ยผมแก้ด้วยการแบบเตรียมเมมไปเยอะๆแล้วก็พยายามอาจถ่ายปุ๊บเต็มก็เปลี่ยนเมมถ่ายปุ๊บเต็มก็เปลี่ยนเมมแล้วพยายามเคลียร์เมมไปตลอดให้มีเมมในการเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับถามว่ามีปัญหากับผมไหมเรื่องนี้ผมไม่มีเพราะว่ากล้องส่วนใหญ่ผมอ่ะมันก็จะใส่ได้เมมเดียวทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่า เอส ไฟว์ ทู ก็จะมีสองเมมดังนั้นอ่าถ้าใครแบบเคยชินกับการใส่สองเมมอันนี้อาจจะต้องปรับตัวกันหน่อยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่ได้มีปัญหามากเพราะว่าเรามักจะเจอกล้องที่เป็นเมมเดียวซะเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ยังไงวางแผนไว้ก็ดีครับเรื่องนี้ยังไงผมต้องพูดเนาะเผื่อบางคนทำงานจริงจังอะนะครับก็ต้องพูดเลยว่าเคยใช้สองเมมมาแล้วมาใช้เมมเดียวอาจจะต้องปรับตัวครับข้อที่สี่นะครับเลนส์บางตัวเนี่ยมันจะหนักบริเวณด้านหน้านะครับมันอาจจะทำให้เราต้องปรับตัวกันหน่อยนะครับสำหรับบางเลนส์นะครับในกรณีที่เราใช้เลนส์ที่มันเป็นตัว standard ตัวไม่ใช่เลนส์โปรนะมันก็ไม่ได้หนักมากอะไรนะครับกับ body แบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปใช้เลนส์บางตัวที่เป็นเลนส์เกรดโปรรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดสี่ อะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกว่า balance ของตัวกล้องเนี่ยมันหนักไปทางด้านหน้าของตัวเลนส์นะครับเพราะว่า body ของกล้องตัวนี้มันเล็กแล้วก็มีน้ำหนักเบานั่นเองนะครับดังนั้นก็ประเด็นนี้อาจจะต้องปรับนิดนึงครับประเด็นที่ห้าประเด็นสุดท้ายนะครับคือกล้องตัวนี้มันไม่ใช่กล้องอ่า Mirrorless Full Frame ตัว flagship นะครับที่แบบราคาเป็นแสนเนาะดังนั้นการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค ที่ frame rate ตั้งแต่ หกสิบ เนี่ยมันจะ crop นะครับซึ่งมัน crop เนี่ยมันก็เลยทำให้การจัดมุมของเราหรือการใช้งานกับเลนส์บางตัวเนี่ยมันต้องถอยหลังเยอะขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ชอบเรื่องของการ crop เนี่ยก็อาจจะต้องเลือกกล้องที่อยู่ในระดับ professional สูงๆไปเลยนะครับอย่าง เอส วัน Mark ทู อะไรพวกนี้นะครับซึ่งราคามันก็จะแพงเนาะ ได้ยินว่าน่าจะเป็นแสนนะครับ หลักแสนเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายที่ โฟร์ เค สามสิบ ใช่ไหม มันก็ได้คุณภาพที่แบบถือว่าสูงนะนะครับ แล้วก็เลี่ยงเรื่องการ crop ไป แต่ถ้าเกิด หกสิบ อาจจะต้องยอมหน่อย อันนี้ลองดูว่าโอเคไหมนะครับ ถ้าเกิดคุณโอเคแล้วมันก็ไม่มีปัญหา แต่บางคนไม่ชอบ crop ก็อาจจะต้องเลือกกล้องที่มันอาสูงกว่านี้ขึ้นไปนั่นเองครับ สรุปได้ว่ากล้อง Panasonic Lumix S เก้า นะครับ ก็เป็นกล้องที่น่าใช้งานนะครับในช่วงราคานี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเล็งกล้องขนาดเล็กไว้นะครับในการไปถ่ายในที่ต่างๆเนาะที่มีขนาดเล็กแบบนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นกล้องเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี นะครับ มี Canon อี โอ เอส อาร์ ห้าสิบ วี ที่ผมเล็งไว้นะ แล้วก็มี Canon อี โอ เอส อ่ะตัว วี วัน นะครับ ซึ่งประเด็นก็คือว่าพอเทียบราคาแล้วเนี่ย ตัวนั้นจะอยู่ประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ขยับขึ้นมาอีกประมาณ หมื่น คุณได้กล้อง Full Frame เลย และกันสั่นของพนามันดีมากๆอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงหน้าตาเนี่ยมันก็ดูเท่นะ มันมีหลายสีให้เลือกนะครับ ผมก็เลือกมาเป็นสีเขียวนะครับ แต่มันก็จะมีสีออกส้มๆนะครับ ตัวนั้นเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะ ไปเห็นของจริงแล้วบอกโอ้สวยมากนะครับ ก็ลองเลือกสีตามที่เราชอบได้นะครับ ในส่วนของคุณภาพวิดีโอผมมองว่ามันโอเคแล้วนะครับ ผมใช้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมอะไรพวกนี้ก็ถ่ายได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ กับ body เล็กที่มันอาจจะแบบอาจเจอเรื่องความร้อนหน่อยอะไรเงี้ย หมายถึงว่าต้องแดดร้อนจัดๆนะ แล้วถ่ายประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อเนื่องอ่ะ มันถึงจะเจอประเด็นนั้นนะครับ ซึ่งมันก็น้อยสำหรับผม แต่ถ้าคุณเองเนี่ยถ่ายอย่างนั้นบ่อยๆก็อาจจะลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ แต่จากภาพรวมที่ผมทำงานมาทั้งหมดนะครับ เทียบกับกล้องเล็กเนี่ย หลังจากได้ S เก้า มาเนี่ย อ่า ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม กับกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Action ห้า Pro ผมเนี่ยมีสัดส่วนในการใช้งานที่ลดลงมาระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ช็อต Product ช็อตถ่าย Insert สวยๆ ที่มากขึ้นเนาะ Pocket กับ Action ห้า เนี่ยมันมีคนเริ่มใช้เยอะขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ character ของกล้องเซนเซอร์เล็กนะ มันก็จะแบบมี character ประมาณหนึ่งนะครับ ดังนั้นผมก็เลยขยับมาใช้อ่า Full Frame เยอะขึ้นในการทำคอนเทนต์รีวิว ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ S เก้า นะครับ และ S เก้า เองเนี่ยผมไม่ได้ถือนะ ผมให้ภรรยาถือ ดังนั้นกล้องตัวนี้มันใช้งานง่ายสำหรับมือใหม่แน่นอนครับสำหรับคนที่สนใจกล้อง Panasonic Lumix S เก้า นะครับ สามารถสั่งซื้อและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้าน Zoom Camera นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าสาขาหรือว่าบนช่องทางออนไลน์นะครับ หรือจะดูใน Shopee ก็ได้นะครับ เขามีราคาพิเศษโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ร้านนี้บริการดีนะครับ ตอบแชทเร็ว แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของตัวอุปกรณ์แน่นอนนะครับ ถ้าใครสงสัยเพิ่มเติมตรงไหนเกี่ยวกับกล้อง Panasonic Lumix S เก้า สามารถคอมเมนต์ถามผมได้เลยที่ CreatorSchoolThailand ทั้งบน Facebook และ YouTube ครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ในตอนหน้าด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ